ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะผมเยอะสู่ช่อง MOSSIKUNGX สี่ นะครับ โอเคผมนะอ่าต่อจาก part ที่แล้วเหมือนกันนะผมนะอ่าอันนี้อาจจะเป็น part ที่สามแล้วนะผมนะที่ผมจะเล่นเกมนี้ เกม DLS ของผมสองสามยี่สามอ่าผมก็จะมาเล่นโหมด career นะผม อันนี้ผมอยู่ semi final แล้วนะผมนะ ถ้าถ้าจำไม่ผิดมั้งผมไม่แน่ใจชนะหนึ่งรอบหรือสองรอบนั่นแหละจะได้ถ้วยรางวัลและจากนั้นก็ชนะไปอีกสองรอบก็ถึงจะได้ถ้วยแชมป์โลก โอเคผมมาเริ่ม มาเริ่มกันเลยดีกว่าถ้าถ้าไม่อยากให้เสียเวลามากเท่าไหร่เพราะทีมผมก็เหมือนเดิม ก็เก็บตังค์ครับเก็บตังค์ไปเอาเก็บเพชรก็ไปเอาเมสซี่เก็บตังค์เอาตัวอะไรก็ได้ที่ที่มันเก่งๆจริงๆ มาเจอทีมคาร์ดิฟนะผม
Big, big game here today, but only one team can make it to the final.
นี่ทีมเราโอ้ โห เสื้อดำตัวก็ดำเย็ดเค ได้อยู่ได้อยู่ตึง
This then, how the home team is lining up.
โอเคเปิดเสียงให้เบาลงหน่อยนะผมนะอ่าเผื่อจะได้ยินเสียงผมขึ้นนิดนึง เปิดเสียงเพลงดังไปหน่อยก็ขอโทษด้วยนะครับ มา เคลียร์บอลนะผมนะ เคลียร์บอลเคลียร์บอล เฮ้ยอืม โอ้โหโดนแย่งไปแล้ว โอ้ฟรีคิก
First player to end up in the book today, the first of many, I'd expect.
โอ้โหโดนใบเหลืองเลยเป็นไงล่ะ โอเคผมนะอ่าตานี้ดีแล้วไม่เจอบั๊ก
Finds his teammate.
อืมมานี่ เออส่งอย่างเงี้ยแหละไม่ล้ำเส้น
Can he finish it?
กลางมือว่ะ โถย
He chooses to throw this one out.
เลยมา สวยตัดบอลได้
Nice one there.
เฮ้ย
And it's opened up here.
ชุด โอ้โห
He should have been on target.
น่าจะสนให้ตรงนู้น แต่แต่เอาจริงมันชูถามว่าเข้าไหมครับเข้านะ แต่ผมไม่นี่กะจังหวะพลาดเผลอไปเอียงเอียงซ้ายมากไปหน่อยเนี่ย ก็เลยกลายเป็นแบบเฉียดอะไรเฉียดข้ามประตูนิดนึง ถ้ากะมาอีกนิดนึงก็อาจอาจจะแบบอะไรนะโดนคนแต่คนมันรับไม่ได้แล้วให้คนนั้นเตะต่อน่าจะได้ เก็บบอลเก็บบอลสิเออนั่นแหละ โอ้โหเตะสวนเตะสวนแล้วก็มงกลับสิครับ โอ้ฟรีคิก ตอนนี้ไม่มีใครโดนแบบจะส่งให้ตรงนู้นหรือตรงนี้ดีวะ คิดอยู่ ส่งให้เองดีกว่าน่าจะง่ายดี มารับเลย ว้า
Oh, we can't have any complaints there.
โอ้ ทีมกูหาเรื่องกันได้เป็นไง
It's a yellow card.
ล่ะ เออ ใจเย็นเพื่อน ทีมเราหาเรื่องแล้วผมอะ
That's good link-up play.
โอ้โห สไลด์ขาไม่ถึงอีก
He's unstoppable with the ball.
สวยดีอย่างเงี้ย หมายถึงว่าเราซวยก่อนแน่นอนโอ้โหทำทำฟอร์มมาดีสุดท้ายจะแพ้ไม่ได้อะ โอ้โหทำฟอร์มมาไม่ดีแล้วอะตอนนี้ โอเค
Defender regains possession, and now they're going to try and break.
ดีนะจับบอลได้ อยู่ นี่ overhead kick โอเต overhead kick อย่างงี้ พระเจ้าโอเคออก
And that's a throw-in.
จะเตะให้โดนก้านคอโค้ชเลยได้ใช่ไหมเนี่ย ไอ้ผู้รักษาประตูทีมมันเนี่ย
He's headed the ball forward.
Advantage ว่ะ
He showed a bit too much to the opposition there.
อืม แสดงว่ามันไม่เห็นเลยนะก็น่าจะคุ้มอยู่ สวย
Oh, it's a clear chance.
เอาไง โอ้โห
Half time then. That's it.
โอ้โหคือ
In the second half.
ทีมมีใครหอบกินบ้างบุเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แมตช์นี้ตึงนี่ว่า หอบได้เยอะเลยอะ เอ เอ็ม จะเปลี่ยนใครวะไอเนี่ย เออไอเนี่ยหอบกินอยู่ ซี เอ็ม เหรอสมิธเปลี่ยนไหนเปล่า เปลี่ยนนี่แครี่เอ็น
Single change has been made.
เปลี่ยนสามคนเลยแล้วกันนี่มา แล้ว
A few substitutes for the second half. Great skill from this player.
เอ อ เออเราไม่ยอมหรอกไอเนี่ยไอเนี่ยไอเนี่ยสกัดได้ ให้อยู่กองกลางดีละ
Sends it forward.
เอออืม เออ
That's nicely played.
เออมาติน เออ
Passed well.
ดีได้ยังเหลือคนประจำการอยู่ด้านหลังอ่ะ
The ball played back.
โอ้โหโอ้โห
He's got the goal in his sight.
โอ้โห อย่างนี้ก็สวยสิพี่ ชุด เอออ้าย
Oh, the post.
โอ้โห
Good hand behind that.
มันชูชนคาน บ้าบ้าสมบัติ นั้นเสือกชนคานอีก แต่ครั้งนี้ไม่พลาดแน่
Confident pass.
โอ้โห จะไม่พลาดอีกแล้ว เพื่อน
And he's clear of the defence, but can he finish it?
นี่แหละไม่พลาดแล้ว
And his hard work and determination have paid off as he finds himself on the score sheet.
เย้ เราไม่พลาดแล้ว คนที่ยิงไปเนี่ย ไอ้เมื่อสองเดือนก่อน ไอ้นี่แหละ striker แต่เปลี่ยนเลยเปลี่ยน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 ไปตัวสำรองแล้วหมอบนี้ก็เสร็จอ้ายสิครับ
Good distribution.
อึ๊บ อันนี้ไม่แน่ใจจะเล่นให้ดูกี่ตาดีวะ คิดอยู่
Great technical ability.
อาจเต็มที่อาจจะต้องสองตานะเอ้ยไป โดนออฟไซด์ป่ะ
Is this the moment?
สวยดีไปโดนออฟไซด์ โอ้โห
They get it away from danger.
อุ้ยมีคนหอบกินแล้ว อ่ะ
Be easy on the opposition today. They're hungry for more.
ส่งด้านหลังเลยครับ โอ้ยจะเล่นอะไรเมื่อกี้จะเล่นเมเซอร์เหรอ
Well, that's good work by the defence, just offside.
ออฟ ไซด์เหรอ โอ้โห เข้าใจแหละ เนี่ย มันเกยเข้าไปเยอะเลยอะ แต่เท้ายังไม่ถึงก็ปักเป่าออฟไซด์ก็ก็เข้าใจอยู่หรอก
Still time to score an equaliser.
แต่จุดนั้นมันมันถึงมันยิงคือมันยังไงก็ไม่เข้าอ่ะ
Oh, what a pass.
มันต้องส่งไอ้คนอีกคนนึงก่อน ถึงยิงเข้าอ่ะ
The shot's on.
ตี ตีลังกาชูดโอ้โห เหลือขออีกลูกเดียวมันได้มันได้แอททิกแล้วเนี่ย เป็นไงโหตีลังกาชูดด้วยเอเคโคตรตึง นี่ตีลังกาชูดเข้าโอ้โหแม่งตึงชิบหายเลย คิดได้ไงตีลังกาตีลังกาชุดดีนะน่าจะ overhead kick shoot นะเนี่ยมันจะได้ เท่
Finds his teammate.
อุ้ยทีมเราหอบหอบเยอะเลยนี่หว่า เพิ่งสังเกต
Moving down the flanks here.
เออ โอ้โหเออไม่เป็นไรสองศูนย์ก็น่าจะยังตึงอยู่ที่จริงอาจจะได้สามศูนย์นะ
The fourth official has indicated two minutes of stoppage time.
เลท ชอบ
They've got the lead, but to keep it,
เฮ้ย
they're still going to need to have their game.
โอเค
He got a good hand behind that.
ทีมเรารักษาประตูได้ โอ้
And that's it. This team will surely be favourites for the
ย หมดเวลาแล้วผมได้ อืมชนะที่ทีมเราสองประตูต่อศูนย์
Real
Man of the Match คือคนนี้เหรอเนี่ยอ๋อคนที่เป็นคนส่งอ่ะเนี่ยไม่ใช่คนยิง นี่ได้เพชรมาสิบเม็ดแล้วผมนะทำภารกิจสำเร็จ นี่แล้วก็ claim prize วันละยี่สิบบาทเอ้ยที่จริงวันละสิบบาทไม่ใช่เหรอวันนี้ได้ยี่สิบ แล้วก็นี่ค่าประสบการณ์อีกห้าสิบบาท ไหนมีใครน่าซื้อมันซื้อได้ที่ไหนครับปฏิโท ไอ้นี่เหลือกี่วันวะสองวันก็อีก โอ้ยยังไงก็ไม่ทันอ่ะแต่ถ้าแต่ถ้าแต่ถ้ามาอีกครั้งหนึ่งอ่ะถ้ามีเมสซี่อยู่ก็เอาเมสซี่ เพราะตัวที่เองออกมาตรงนั้นเนี่ยมันมีแต่โกนั่นเลย <laughs> เฮ้ยไม่ใช่ดิมันมีแต่ตัวกองหน้าแบบตึงๆนั่นเลย สี่บาทจะสี่บาทดีไหมวะ ไอเนี่ยเอาห้าบาท ไอเนี่ย สามบาท วิ่งสองคนแล้วกัน เฮ้ยไหนๆแล้วก็ไปพวกเองสามคนเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวคาปาเดี๋ยวเดี๋ยวก็เปลี่ยนเองแหละ โอเคสิบสี่ต่อสิบห้าแมตช์เหรอ อ๋อเมื่อกี้แมตช์ semi อันนี้สิบสี่ต่อสิบห้าแล้ว
Team lineups have been announced.
หมดละ
Let's see how they weigh up against each other. Home team has gone with a strong lineup here.
ส่วนตอนนี้ เล่นสองตาเดี๋ยว part ที่สี่ก็น่าไม่ดิ part part ที่สี่ part ที่ห้านี่แหละก็น่าจะได้แชมป์แล้วแหละน่าจะได้ถ้วยรางวัลละ
Diamond shape midfield supports both defence and attack.
มั้งอันนี้มั้งนะ กะว่าจะเล่นสักหลาย part อยู่อะ
So we're off.
<laughs> ถ้าผมไม่วิสาสะลบเกมนี้ทิ้งซะก่อนนะ
Go.
อืมเตะส่งหลังมาโคคูบาเล่ อืมส่งข้างหน้าเลย
Good distribution.
โดนโอ้โห อะไรเนี่ยไม่ได้เตะขาเนี่ยเตะบอลนะโหอะไรวะนี่สำออยล้มมะเนี่ยเฮ้ย <laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้เตะอากาศ <laughs> เมื่อกี้ทีมเราเตะอากาศว่ะเฮ้ยได้วะ
Confident pass. Oh, confident defending.
โอ้โห สวยดิ ร้อยรอดไป
It's wet. The ball will be moving quickly across the surface.
เฮ้ยมันจะวิ่งไปตรงนั้นน้ำแปะอะไร อ่ะ
Could make things interesting.
เออมาเองก็ได้ โธ่
Easy decision here. It's a goal kick.
นึกว่าไอ้นี่มันจะวิ่งเข้าไปรับ บ้า
Finds his teammate.
นี่กันไม่ได้เว้ย ไม่ยอมแล้ว
Quality defending there.
ไม่ยอมแล้วให้ให้ส่งกันตรงนี้แหละ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีปัญหามาส่งตรงนี้แหละเห็นไหม
Off his head.
โอ้
Target.
โอ้ถ้าเฉียงขวาสักนิดนึงนะเอ้ยเฉียงซ้ายสักนิดนึงนะ อ่าอาจจะมีลุ้นเป็นประตูนะแต่ยังไงก็น่าจะบังได้ พอลูกมันเข้าช้าเห็นไหม ถ้าลูกแบบนี้ยังเข้าได้อีกนะบอกเลยไอ้นี่โกนี่ไม่น่าจะหนึบเท่าไหร่วะ
Oh, defending.
ชุดเออนั่นแหละ เฮ้ยเมื่อกี้มันทำอะไรอ่ะ
But missed.
เมื่อกี้ทำอะไรพี่พลังอ่ะ โอ้โห
Well taken by the goalkeeper.
มือเสือกโดนมึงอีก อือฮึหันหลังมา
Oh, a chance now to turn defence into attack.
เพราะมันสไลด์หลังไม่ได้สไลด์หลังก็คือโดนใบแดงแน่นอน เมื่อกี้มันเหมือนมีคนสไลด์แต่ไปโดนเราอะ สวยดิ เก็บ มาตินจัดการเออนั่นแหละสมิธ
What an opportunity!
เออ
No messing about there, clean finish.
หนึ่งศูนย์เยี่ยมไปเลย เออเนาะเล่นกับคนนี่แบบทีมเราไม่ตึงก็แพ้ เอ้ยจริงมันต้องมันเป็นกับคนเล่นแล้วก็ความสามารถของตัวละครมันมันไม่ใช่แบบไอ้นี่เว้ย มันไม่ใช่แบบเรื่องดาวไงเพราะเพื่อนผมบอกว่าดาวดาวเองอะเยอะนะแต่ทำไมแพ้คือดาวเยอะมันไม่เกี่ยวเว้ยมันอยู่ที่ตัวละครกับความสามารถเว้ย
Well.
เฮ้ยสวยดีอย่างเงี้ย เพราะตัวละครบางตัวมันก็วิ่งเร็วจัดบางตัวมันก็วิ่งช้าจัดอะ แต่บางตัวมันก็เก่งในแต่ละด้านของมันอะ แต่ถ้าหาด้านไหนด้านด้านเอาด้านเนี่ยติดสีอะไรไว้ก่อนเลยวะ หกสิบลงไปคือกลางๆอ่ะก็คือค่า status เนี่ยเนี่ย เนี่ย speed เนี่ย speed ส่งยิงอย่างเงี้ยอ่าเนี่ยค่า status ของเนี่ย โอ้โหทีมนี้เกินคาดไปอ่ะ เปลี่ยนคาปาออกไม่อยากจ่ายตังค์เยอะ เองจะเปลี่ยนออกไหมเองอ่ะ อ่ะเองออกหน่อยก็ได้อ่ะเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเห็นเหนื่อยเหนื่อย เห็นเหนื่อยก็ออก
It's the second half. Some fresh changes have been made.
เห็นเหนื่อยนิดหน่อยก็ต้องออก ไม่อยากเสียตังค์เยอะ
Good, clean challenge.
อืมเรารู้อยู่มาตินต้องทำได้ เอริโกใครวะเนี่ย
What an opportunity! Good ball. He must score.
อือ <laughs> หรือรอดไปได้เหรอ เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อน รอดไปได้ไม่นานหรอก เดี๋ยวกูจะทำให้ห่างให้ดู สวยดีอย่างเงี้ย เออ เดี๋ยวจะทำให้ห่างให้ดูจะเอาให้ลุกไม่ขึ้นเลยตอนเนี้ย เพราะไงซะโดนไปห้าศูนย์ก็ก็ถ้าเวลาถึงแปดสิบนาทียังไงก็เองก็ตามไม่ทันหรอกเอาจริง ถ้าถ้ากันประตูได้อะ อย่างนี้ภาพช้า อีกแล้ว ลูกนี้น่าจะปิดการแจ้งเตือนก่อนอัดคลิปป่ะเนี่ย
Nicely played.
ลืมคิดไปเลย
Well cut out. Well cut out.
เฮ้ย เฮ้ย เกินคาดว่ะ
Good distribution.
จะส่งทางบินนะ <laughs> นี่ส่งทางบินว่ะ มีการส่งทางบินผมจะเล่นเนี่ยสมาร์ทอีเลฟเว่นโกเหรอ จะเล่นเนี่ยสมาร์ทอีเลฟเว่นโกเหรอ ไม่ใช่ทีมฮิโรกาวะเซชูนะเว้ย ที่เองจะใช้มุกส่งทางบินในการเล่นน่ะ
Oh, good save.
เออกันได้กันได้ได้ยินเสียงมืออยู่ นี่ Striker อืม กันได้ โอเค อ่ะ สคริปต์ได้
Let's see what comes of this then.
อืม เอาจังหวะนี้แหละ มง เอ้า มง โอ้โห ช่างมันเถอะ ไม่เป็นไร
He clears the ball to safety.
ล็อกโคนะ
The manager will be delighted with this performance.
เออ เออเออเออโอ้โหชื่ออะไรวะเนี่ยอิดอิดโอคือวะ
Finds his teammate.
ไอโทเงี้ย
The referee has to do something about it.
ไอทูน่าจะ ง่ายกว่าชื่อ
That was a
ใบเหลืองเออทีมเราโดนใบเหลืองเดี๋ยว อ้าวมันก็บาดเจ็บนี่
nasty challenge there.
หว่า
He needs to go off.
สวยดีอย่างเงี้ย เฮ้ย
Good defending.
โอเค โต้กลับเลย หนึ่งประกบ สามเหรอเฮ้ย
And you have to say there's not much chance of a comeback here now.
เฮ้ยจะกลับมาจะทันหรือเปล่าเอ้ยทันอยู่นิดหน่อยนะ แต่อย่าลืมเด้ว่า พวกนายกลับกลับกลับไปประจำกลับไปสองคนกลับไปสองคนผมก็วิ่งเข้ามาซัดสิ เออนั่นแหละเจ๋ง
Headed on.
เฮ้ยจะอยู่วงในอีกแล้วเหรอ เออหมดสองศูนย์อีกแล้ว
He's led by example today, and that's why he's the team's captain and today's man of the match.
เอ อ จะฟังโฆษณาเมื่อฟื้นฟูร่างกายไม่ต้องใช้ตังค์หรือว่าจะจะใช้ตังค์นิดหน่อย ใช้ตังค์นิดหน่อยเต็มที่ก็แค่สิบห้าบาทอ่ะ อ้าวอีนี่โดนใบแดงได้ไงวะ อย่าบอกนะโดนใบเหลืองสองครั้งแล้วโดนใบแดงเลยอ่ะ ไม่อยากอำแล้วเนี่ยแต่น่าจะเรื่องจริงว่ะ โอเค มาอ้าว semi final ของจริงแล้วมา ตอนนี้แมตช์สุดท้ายนะผมนะอ่า ผมจะไม่ไม่สักไม่นี่อะไรวะผมจะไม่ตัดแบบไอ้นี่ ผมจะตัดแค่แบบโฆษณาแค่นั้นนะผม เจอโฆษณาผมก็ตัดที่เหลือผมไม่ตัดนะ มาให้ดูเต็มเต็มคาบ แต่มันจะมีใครทนดูอ่ะ <laughs>
Welcome to today's game
เพราะนี่สิบห้าแมตช์อันนี้แมตช์ที่สิบห้า
final. Both teams
ถ้าจำไม่ผิดนะ semi final เนี่ย
the cup final itself. Whose nerve is going to hold in these dramatic conditions? They've elected
เดี๋ยวอุ้ยเจอบาร์เซโลนาว่ะ
one two three formation, a popular lineup that mixes a solid defence with an exciting attack.
เอาว่ะเจอบาร์เซโลนาว่ะ
To go for a four one two one two formation, an unconventional formation
โหดูสนามมึงดิทรงคุณภาพชิบเป่งเลย
properly.
อ้าวไฟเราเคลียร์บอลก่อนเหรอเนี่ยดีนะอัปเกรดมา อืมส่งกลับหลังเลยตอนเนี้ย เฮ้ย
He's headed the ball
อย่าให้มันหลุดไม่ ไม่อย่าให้มันหลุดไปเขตเราเยอะกว่านี้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหสวนแล้วเราคราวนี้ โอ้โหโอ้โหศูนย์หลังกลับมาโอ้ศูนย์อะไรวะ
Won the ball.
ทุย กองกองหน้าเรากลับมา ดีนะ เราได้บอลอยู่ เตะแรงๆเลยครับคราวนี้ อย่าออฟไซด์นะ อย่าออฟไซด์ โอ้ โห
Well cut out.
โอ้เกลียดการออฟไซด์มากเลยเอาจริง แบบจังหวะแบบเราอาจจะต้องยิงเข้าแล้วแน่เราจินตนาการได้แล้วอะแต่ก็เสือกโดนออฟไซด์เฮ้ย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 เมื่อกี้อะไรวะไม่รู้อะแต่รู้คือเราได้แล้ว
Down the flanks here.
เอ้ย ไม่เถอะ
Forward by the goalkeeper.
จริง เมื่อกี้เมื่อกี้เสียดายนิดหน่อยแต่ก็แต่ก็ใช้ได้
It could be a chance here.
เอาดิ
What a chance!
เอาดิ เอ้ยปฏิโทเว้ยปุกโอ เออสไลด์ โดนขาอีกโอ้โห จะเอาบอลเสือโดนขาเขาดีนะไม่โดนใบเหลืองหรือเปล่าวะ
Perfectly executed.
ปะ เฮ้ยเฮ้ยจะออกมาวะ เตะอัดนะเตะอัดนะ
And out for the throw.
โยนไปออดออดอิดออดเลยโยนแบบอิดออดมากอะเฮ้ยไม่ไม่โดนออฟไซด์รอดไปเรา เห็นว่าโอ
The defender regains possession.
้ ยิงเราไม่ทันแต่แต่เราได้มุมครับเราได้มุม เอาองศาไหนดีวะองศานี้แล้วกัน ขอครึ่งหนึ่ง
Ter Stegen, what a save!
โอ้ย อ่ะอ้า ทำไมมันยังไม่เข้า
Gets it to safety.
อุตส่าห์อัดไปแล้วนะเมื่อตะเกีย
Oh, well intercepted.
อืมทำมุกแบบ Deep Sea Challenger มันต้อง เราต้องตบให้มันไปไม่โอ้โหขาวดำอีกแล้วเรา
Too many opening forty-five minutes.
โอ้โหทีมเราหอบไปเยอะเลยอะ
Time team talk conjures up some better
แต่จะเอาใครออกอะสมิธไหม
the second.
เองไม่ไหวหรอกนี่ต้องให้นี่เป็นนี่เป็นไง เฮ้ยไม่ดิเองดีกว่า <laughs> เอาฮาเลยเอาฮาเลยเอากองกลางมาไปกองหลังเลยไม่ไหวแล้ว
Second half.
เอาฮาเลยดีกว่า
Pitch. Can they make an impact though in this second half?
โอ้โหโดนลอดลอดลอดขาอีกเมื่อกี้เมื่อกี้ลอดขาใช่ไหม
Pedri in possession and moving forward at pace. They've taken it down the wing.
ไม่อยากเอ็กซ่าคามนะเว้ย โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห บาร์เซโลนาฮึดว่าวันนี้บาร์เซโลนาฮึดเด้อ
And Lopez.
เรียบร้อย
And he stayed onside.
ไม่โดนออฟไซด์แล้วเออหนึ่งศูนย์ โอ้ยิงประตูบาร์เซโลนาได้แล้ว จุกอยู่เหมือนกัน ถือว่าอยากใช้ได้ นะดูภาพช้าหน่อยดิมันมันลอดดากป่าวะหรือว่าหรือว่ามันลอดข้าง ชื่อลอดดากเข้า <laughs> ลอดดากเข้าโอเคโอเค
And Lopez.
ประวัติเสื่อมเลยลอดดากเข้าเฮ้ย
Passed well. Rafinha with this run.
เอาบอลให้ได้เอาบอลให้ได้ กดกดกดวิ่งเอาบอลอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย
They've got the lead, but the keeper
เฮ้ยเฮ้ยจิบหายละ
is still going to need to have their composure.
เออ
Oh, the keeper blocked that one.
รอดไป
Oh, whipped in with pace.
อุ้ย อุ้ยโกเหนียวเหนียวมันเหนียว
Not going easy on the opposition today.
ต้อง
They're hungry for
เออเมื่อกี้นะถ้าวิ่งไปทันนะได้ได้ชูตอัดเลยแล้วนะเมื่อกี้
Well, not much in it now, and one last push from the losing team could see this match go into extra time.
ต้องเอาบอล ก่อน
Oh, well timed.
โอ้โห มาได้ยิง
Can he finish it?
เฮ้ย อื ม
To try harder to get past
รอด เออ ส่งส่งช้อนเลยอะ
It's with the defender now. That's a wrap.
โอ้โหโดนฟรีคิกแล้ว
That's good link-up play. And they could be in
อุ้ยเฮ้ยสวยดีครับสวยดีเมื่อกี้ เมื่อกี้สวยดีสวยดีสามคนมันจัดอืม อืม
And the fourth official has indicated two minutes of stoppage time.
เข้าใจแหละว่าไม่อยากปล่อย ให้เขาง่ายๆ ธรรมดาสัก ที่ไหนโอ้โห
And to take it.
ไม่น่าจะทันล็อกมั้งมั้งนะอันนี้มั้งนะ นกหวีดเป่าปี๊ดเดี๋ยวนี้เลยเร็วๆเป่าปี๊ดได้แล้วเออนั่นแหละ
This team will surely be favourites to lift the trophy now.
สวยเป่าปี๊ด
They're only one game away.
เย่ semi final
A real captain.
เย่ เย่เย่
Exactly what the manager wanted.
อันนี้แมตช์ลองเชิงวะเนี่ย นี่ส่งบาร์เซโลนาอ่าแมตช์สิบห้าต่อสิบห้า โอเค ทีมหอบกินมาเยอะอยู่ แมตช์สิบห้าต่อสิบห้าน่าจะเป็นแมตช์สุดท้าย แต่ไม่แน่ใจ พอเข้าเกมมาอีกทีกลายเป็นว่าต้องเล่นสองตาต่อหนึ่ง part อันนี้ไม่เอานะ แต่อันนั้นก็ต้องเป็นคราวหน้า ผมกล่าวว่าจะเก็บเป็น part ที่สี่เลยไอแมตช์ไอแมตช์นี้ที่จะได้แชมป์ อ่า คือผมนะอ่าไว้ต่อ part หน้าผมนะ อ่า ก็จบแล้วผมนะ อ่าสำหรับการเล่นนะผมนะ DLS ยี่สิบสาม นะผมอ่ะ part ที่สามเดี๋ยวรอ part หน้าแล้วผมนะ อาจจะได้แชมป์ก็ได้ อ่าใคร หรือผมอาจจะแบบแพ้ยับเยินเลยก็ได้ อ่า แล้วใครชอบก็อย่าลืมกด like กด share และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อ่า บ๊ายบายนะครับ